ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อิซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อิซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะ ก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองก็เป็นวันที่ดีมากๆนะครับสำหรับลูกค้า เพราะวันนี้ทางทีมงานของสาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ปล่อยทั้งหมดอยู่ สี่ คันนะ มีของพี่ต่ายหนึ่งคัน เซลหนึ่ง หนึ่งคัน เซลเหมียวหนึ่งคัน พี่วุฒินันท์รถใหญ่หนึ่งคัน เดี๋ยวเราจะไปส่องดูแต่ละคัน แต่ว่าใช้เวลานิดเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทุ่มเทให้กับทีเด็ดของเราซึ่งเป็นคันที่สี่ FC จากอำเภอบ้านกรวด น้องธีรศักดิ์แก้วน้อยนั่นเอง FC เราเราต้องถ่ายนานๆหน่อย คนอื่นก็จะเป็น FC ด้วยนั่นแหละ แต่เราก็ไปถ่ายถ่ายแป๊บนึง <laughs> ให้รู้ว่ามีรุ่นไหนบ้าง แล้วก็วันนี้เป็นวันดีลูกค้า แต่ของวาลานช่วงนี้ เอ๊ะ รู้สึกยังไงไม่รู้นะ มีแต่เสียตังค์ วันก่อนไอ้สุประโชคถอยชน เออ เป็นที่เราถอยมันชน มันมันไปเองไม่ได้ แล้วก็วันนี้นะ ใส่กางเกงกำลังจะคาดเข็มขัด เอาหัวเข็มขัดหลุด <laughs> โอ้ย นี่จัดมาคันนี้ก่อนละกันนะครับ มี FC ขอมาพี่ต่ายช่วยถ่ายรุ่นนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม เอาถ่ายแว็บหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวถ้ามีเวลามีรถเข้ามาแบบเพียวๆยังไม่ทันได้ปล่อยจะถ่ายให้ดูเยอะๆละกันนะ คันนี้เป็นของเซลล์หนึ่งนะครับ Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีเทา ไม่ใช่สีเทาสิ เออในภาษาในในตัวระบบมันเป็นสีเทานั่นแหละ แต่จริงๆเอาที่เรารู้กันมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ หรือว่าเจ้าเงินโบฮีเมียนนั่นเองรุ่นนี้นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชัน ถือว่ามันมาครบจัดและก็คุ้มมากๆสำหรับรุ่นนี้ แม็ก สิบเจ็ด นิ้วบันไดข้างมีให้ใครที่ชอบรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ยังไม่รวมพวก cruise control เบาะหนังอีกนะด้านใน แต่เราไม่ดูกันหรอกไปดูคันอื่นต่อไปนี่และคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Speed ตัว Speed มันแบบออกตัวมาแบบสปอร์ตมากๆเลยนะก็คือ Speed แบบสปอร์ตนั่นแหละรุ่นนี้นะครับมันจะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะราคา เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทก็จะเป็นของเซลล์เหมียวนั่นเองคันนี้มีให้เลือกสีดำสีขาวหน้าตามันจะสีดำสีแดงนะมันเลยทำให้มันดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆใครเลือกรุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มอีกเหมือนสำหรับคันนี้นะครับก็มันไม่ได้ออกวันนี้หรอกคันนี้มันเป็นไอ้ลูกตานั่นเองมันเตรียมพร้อมที่จะไปเลี้ยงขอบคุณลูกค้านะตอนเย็นที่ อำเภอเมืองอำเภอคูเมืองนะครับตำบลตูมใหญ่แล้วก็จอดตรงนี้นะแกเอ้ยเตรียมตัวเช็ดใหม่เลยละกันเพราะว่านกมันขี้ตรงนี้ใครเอามาจอดมาเนี่ยเอาไปดูคันนู้นดีกว่าคันด้านหลังสุดนะครับก็จะเป็นของพี่วุฒินันท์นั่นเองตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ หน้าใหม่โอ้โหก็ต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมนะครับของโรงน้ำแข็งธนวันแต่ก่อนเขาเรียกหนึ่งร้อยสามสิ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าตอนนี้เล่น สองร้อยสิบ แล้วนะ นี่ของโรงน้ำแข็งธนวันอู้คันที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วซื้อต่อเนื่องมากๆนะครับคันนี้ก็มีการยืดย้ำกันชนเฮ้ยรถน้ำแข็งมียืดย้ำกันชนด้วยเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหไฟตัดหมอกไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้มียืดย้ำกันชนแล้วก็ไฟหน้าเขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ใหม่นั่นเองสำหรับเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดของเรากันไป ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับที่เป็นทีเด็ดของเราในวันนี้คันนี้จะเป็น FC จากอำเภอบ้านกรวดนะของน้องธีรศักดิ์แก้วน้อยนั่นเองวันนี้น้องมารับรถช่วงบ่ายพี่ต่ายไม่อยู่ไปงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าเดี๋ยวจะฝากกับเซลล์หนึ่งไว้นะครับแต่ก็ถ้ากลับมาทันมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ต่ายต้องกลับโชว์รูมถ้ามาทันนะก็พี่ต่ายก็จะปล่อยเองแล้วก็ส่งมอบเองนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากฝากลูกค้าไว้กับคนอื่นนะเราอยากส่งมอบลูกค้าของเราเองรุ่นนี้นะครับที่น้องธีรศักดิ์เลือกใช้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เป็นตัวรองท็อปขับเคลื่อนสองล้อยกสูงนะครับก็ราคาอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเป็นเจ้าตัวสีเทาแรมโบนั่นเองรุ่นนี้นะครับได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี มีไฟ Daylight ให้แล้วหลอดส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกน้ำมันก็มีมาให้เหมือนกันเอ๊ะมันก็ครบแล้วนี่ทำไมเป็นผ้ารองได้ไม่เข้าใจจริงๆเลยส่วนกระจังหน้านะ เกรด Z ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้นะกระจังหน้ามันก็หรูหราเหมือนกันแถมมีเคลือบเคฟลามาให้ด้วยนี่แถมราคานะครับมันแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทระบบความปลอดภัยก็ไก่กาที่ไหนล่ะ เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับส่วนด้านข้างของมันก็สปอร์ตลงตัวเล้าใจสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระบะท้ายที่ใหญ่เฮ้ยไม่เกี่ยวกันกระบะท้ายใหญ่มันบรรทุกได้เยอะเจ้าตัวล้อแม็กนะครับสปอร์ตขนาด สิบเจ็ด นิ้วหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวบันไดข้างที่มันถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้วงเลี้ยวนี่ถือว่าคล่องตัวมากๆเลยเวลาที่เราขับในเมืองนะเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นรัศมีวงเลี้ยวของมันปฏิโทรถเก๋งชัดๆนะครับทีนี้เราไปดูใกล้ๆกันบ้างเจ้าตัวล้อแม็กซ์นะครับตัวนี้มันจะใช้เจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยางที่มันใช้จะเป็น สองห้าห้าหกห้า นะครับ สองห้าห้าหกห้า สิบเจ็ด นะแล้วก็แม็กของมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินรุ่นนี้มีน็อตล้อทั้งหมด หก ตัวเรียกได้ว่าแข็งแรงและทนทานมากๆเลยทีเดียวดิสเบย์ขนาดใหญ่นะครับมันช่วยให้เราหยุดได้อย่างมั่นใจนั่นเองส่วน เจ้าตัวกันสะเทือนของเขานะครับมันจะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สโอ้โหเรียกได้ว่ายางเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ก็เขาเรียกว่ายังไงอะมัน ยังเส้นยังไม่หมดเลยนะแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของ Highlander ของเขามันก็จะเป็นเจ้าตัวสีโครเมียมกระจกมองข้างของมันเนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหปลอดภัยสุดๆเลยทีเดียวใบปัดน้ำฝนตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นมานะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าใบปัดน้ำฝนที่สามารถยกได้เลยตัวเสาอากาศออกแบบให้มีเขาเรียกว่าความสั้นนะครับรับมันสั้นแต่มันรับสัญญาณได้ดีนะเออมันรับสัญญาณได้ชัดเจนเลยแหละดูดีเลยแหละนะครับตัว ก็เรียกว่า กันสาดเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดตั้งเลยอันนี้ก็เสียสมาธิกับเจ้าตัวกล้องเนี่ยจะทำยังไงให้มันหยุดมันให้มันเป็นโฟกัส auto ดีเฮ้ยเนี่ยตัว มือจับของมันก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าหรูหราสุดๆเลยทีเดียวแล้วก็มันจะมีจานรองมือเปิดให้ด้วยนะตัวกระบะรุ่นนี้นะครับจะมีเจ้าตัวกระบะขนาดใหญ่ตัวนี้เราติดตั้งตัวกระบะ liner เข้าไปแล้วมันจึงทำให้โอ้โหนะครับเจ้าตัวนี้บรรทุกได้เยอะแล้วก็ด้วยความที่มีกระบะ liner มันจึงทำให้มีความแข็งแรงทนทานเข้าไปอีกสติกเกอร์มหามงคลนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าของหัวล้านนั่นเองไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยไล่ฝ้าก็มีมาให้เช่นเดียวกันฝนตกบอกลงจัดนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ไล่ฝ้าให้ทีนี้เรามาดูกันสะเทือนด้านหลังกันบ้างอ่ะชุดล้อหลังของเขามันก็จะเหมือนกับเจ้าตัวล้อหน้านั่นแหละจับคู่ยาง Bridgestone แต่ว่ามันจะมีเจ้าตัวดรัมเบรกนะครับที่เวลาเราบรรทุกหนักๆตัวนี้ไว้ใจได้เลยมันช่วยให้เราหยุดรถได้อย่างมั่นใจตัวเชสซีนะครับมันมีขนาดที่ใหญ่เวลาบรรทุกนี่แข็งแรงทนทานเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะอุบัติเหตุเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงไม่มีใครอยากเกิดหรอกถูกไหมบางทีประสบการณ์ก็อาจจะช่วยเราไม่ได้นะถ้าเราประมาท ตัวนี้เรามาดูนะครับ การสะเทือนด้านหลังของเขามันจะเป็นแหนบนะทุกคนแหนบมันจะมีเพียงแค่สามแผ่นเท่านั้นถึงจะเป็นแคบกระเถอะบรรทุกเพียงพอและเหลือนะครับมาตรฐานหนึ่งตันแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตัวสูงเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยเออมันจะเป็นตำแหน่งวางแหนบมันจะวางไว้เหนือเพลาส่วนเป็นกระบอกตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวโช้คอัพแก๊สนั่นเองเวลาตกหลุมมันทำให้รถไม่กระเด้งกระดอนนะครับยางอะไหล่โอ้สวยจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ไฟท้ายมีมาให้นะครับรมดำสปอร์ตสุดๆแล้วก็มีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองกันชนท้ายนะครับเรียกเสียงฮือฮาได้มากเลยโอ้โหมันเป็นกันชนท้ายแบบ built-in อันนี้ก็จะเป็นท้ายโดยรวมของมันมีเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะเพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราถอยจอดด้วยนั่นเองเอ้าทีนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาหลังจากที่เราดูภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันไปไป ทีนี้เราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ สีเทา Rambo คันนี้ มันจะมาพร้อมกับบานแคปขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดได้กว้างมากถึง เก้าสิบ องศา แล้วก็จุดยึดมันมี สอง จุดนะครับ ด้านล่างมีน็อต สาม ตัวไอ้สองตัวด้านบนมีน็อต สาม ตัวทั้งหมด ห้า ตัว โอ้โห แข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็ภายในบริเวณเจ้าตัวช่อง Super Space Cab เรียกคำว่า Super Space Cab แล้วกัน เพราะมันกว้างกว่าอีกนิดเดียวมันจะไล่สี่ประตูทันแล้วเนี่ยนะครับก็มีช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับเราสามารถเอาสัมภาระเอาอะไรต่างๆ เข้ามาวางได้แบบจุใจมากๆ หรือแม้แต่คนเวลาที่เอาของเข้าไปวางนะครับก็สามารถขึ้นลงได้สะดวก ตัวยางรองพื้นเราก็มีมาให้เรียบร้อย ทีนี้เราไปดูเจ้าตัวแผงด้านหน้าประตูกันบ้าง โอ้โห มันมีการบุนุ่มด้วยผ้าเกรดพรีเมียมมาให้นะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจกไฟฟ้าที่สามารถลงออโต้ได้นั่นเองนะครับ อันนี้มาดูเจ้าตัวเบาะกันบ้าง เรียกได้ว่า เรียกเสียงฮือฮามากๆสำหรับเจ้าตัวเบาะผ้าเกรดพรีเมียมของปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ อันนี้เราดูกันเลย มันมาพร้อมกับเบาะลายลายใหม่นะครับ แล้วก็จะมีปีกด้านข้างที่เวลาเรานั่งมันทำให้เรารู้สึกว่ากระชับมากๆ แล้วเบาะเนี่ยมันนุ่มมากๆเลยทีเดียว พวงมาลัยนะครับ สปอร์ตแบบ สาม ก้านควบคุมทิศทางของรถได้ง่าย แล้วมันก็สามารถปรับได้มากถึง สี่ ทิศทางขึ้นลงนะครับ ดึงเข้าดึงออก multifunction นะครับสามารถควบคุมเจ้าตัวเครื่องเสียงขนาด เจ็ด นิ้วตัวนี้ได้จากพวงมาลัยเลยทำให้ เราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนนะครับ จอ เจ็ด นิ้วระบบความบันเทิงของมันนะมาพร้อมกล้องมองหลัง ตัวแอร์ออกแบบให้มีความหรูหรา แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ได้เรียกได้ว่า โอ้โห มันปลอดภัยสุดๆ เมื่ออยู่กับเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ ตัวเกียร์ของมันนะครับ ฐานเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ตมาในโทนของสีดำมันเป็นดำด้านดำล้วนดำจริงๆนะครับ ภาษานะครับท้องถิ่นเราก็จะเรียกว่าเขม่านั่นเองคือมันดำนะ <laughs> อันนี้ตัวเกียร์ของมันนะครับออกแบบให้มีความสั้นมาพร้อมกับแผนผังเกียร์ที่ช่วยอธิบายตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน มันจึงทำให้เราเข้าเกียร์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำตัวบริเวณคอนโซลด้านหน้านะ มันก็จะออกแบบให้มีความหรูหรานะครับสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็น แอล ดี เอ ของมันโอ้สมกับคำคำนำเขาเรียกว่าตัว Luxury จริงๆ กุญแจนะครับมันเป็นเจ้าตัวกุญแจรีโมทก็เรียกได้ว่าเวลาจะขึ้นจะลงรถเนี่ยมันก็สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวโอ้ยเบาะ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  ชอบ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 เอาทีนี้เราไปดูกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดมันเริ่มร้อนแล้วนะ ก็เราไปดูว่าเฮ้ยเครื่องยนต์มันใช้เครื่องยนต์ตัวไหนกันบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้สุดๆเลยนะครับ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากๆในบรรดาช่างเครื่องคนเร่งรถคนแข่งรถนะครับ เครื่องตัวนี้โอ้มันสุดยอดจริงๆ เอาไปดูกันว่ามันเป็นตัวไหนโม้จริงเลย <laughs> นะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่ สอง แล้วนะ มันมีการปรับปรุงนะครับค่าต่างๆ ความแข็งแรงทนทานโอ้ไว้วางใจได้สุดๆ มีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับ มันจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองมิหนำซ้ำนะครับ มันยังมีการรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ สาม ปีด้วยนั่นเองทำไมถึงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ล่ะ ก็ทำไมไม่ใช้เครื่องใหญ่ๆ คือ หนึ่งจุดเก้า มันประหยัดน้ำมันไง แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของมันใช่ไหม อ่าเขาเรียกว่าประสิทธิภาพแรงม้าแรงบิด มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า ที่มีขนาดใหญ่กว่ามัน สองจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ไอ้ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เออ เห็นไหมมันก็ทำได้ดีกว่า แล้วตอนนี้น้ำมันเบนซินราคาแพงด้วยนะ ตัวนี้มันยังกินน้ำมันน้อยกว่า ตอบโจทย์อีก เออ เอาไปก่อนเดินขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่ คลิปหน้าเดี๋ยวไปงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกัน เฮ้ยทำไมชอบเข้ามาจังวะ มันเข้ามาดีดีนะมันเข้ามาแล้วก็มาเยี่ยวใส่รถเนี่ยเดี๋ยวไปก่อนเด้อ